เอ่อผู้ใดก็มากระซิบแม่
บ่แม่นยาเด้หั่น
ค่ะ
จักบัดเพิ่นสิแม่นเพิ่นอยู่ในเถียงนำยานั่นแหล้วคือ
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นบริวารยาแม่นบ่แม่
สิแม่นสิแม่นแต่ว่ายานั่นเหลียวเห็นนั่นก็สิจื่อลาวเก่าผม
อืม
อันนี้ลาวปล่อยผมคือเจ้าลาวมัดจังซี่ว่า
แม่ยงนี่ยืนยันตลอดว่า
ยืนยันตลอดคันเห็นคันคันข้อยเห็นแล้วนั่น
เอ่อผีหน้านี่ล่ะเป็นบริวารนี่ล่ะ
สิแม่น
เพิ่นมากระซิบบอก
มากระซิบบอก
ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวนี่
ตัวใดก็แม่
หกสี่สามนี่จื้อแล้วในหูนี่
อืมหกสี่สาม
หกสี่สาม
นี่แหละพี่น้องผีหน้ามากระซิบแล้วก็เห็นเลขอยู่ไสอีกก็
เห็นในต้นกล้วย
เลขหยัง
เด็กเจ็ดลังคนนั่นว่า อันสามเจ็ดลังคนนั่นว่าอันหกอ้วนอันสามหกเจ็ดหกได้อยู่ในหันอันคนเบิ่งในหันน่ะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วแต่ตาไผตามมันนั่นน่ะ
ตาไผตามันเนาะแม่เนาะ
ตาไผตามมันในหัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่ที่บ้านของแม่ยงนะคะ วันนี้นะคะ รอแม่ยงมาจากนาเด้อพี่น้องเอ้าแม่มาจากนาแล้วตัวนี้
แม่นออก
เฮ้ยแม่หวัดดีแม่
ถ้ามันออกหก
ฮะ
ถ้ามันออกหกสี่สามมันก็จะได้สี่หมื่นมัน
ป๊าด
มีเทื่อเดียวน่ะข้อยซื้อ
บ่
โอ้บัตรบัตรซุมเจ้าเมื่อน่ะบ้านนั้นลังออกไปบาดข้อยลงไป
มีคนออกไปหาบ่
ออกไปอีกข้อยลงไปนอนลงบาด
ฮะ
ไปนอนลงในเปล
อืม
เพิ่นว่าบาดนี้
ว่าจังได
บาดนี้เป็นยามาจื้อแล้วบ่เพิ่นว่า
ฮะ
จื้อแล้วบ่เพิ่นว่า
หมายความว่าจังไดนี่หมายความว่าหลังจากเมื่อเช้านี้หนูไปหาแม่
ไปแล้วไผหลังออกไปหมดแล้วรถขาวๆเจ้าเห็นบ่เจ้าสวนกันอยู่บ่สาวบ่สวน
แม่นแม่นเห็นอยู่รถขาวๆสวนกัน
ร เออรถขาวๆน่ะเขาเลยไปถามว่าตรงนี้ละปลายได้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งอะไรต้นกล้วยเบิ่งในต้นกล้วยน่ะเขาเจ้านั่นว่าเขานั่นเห็นต้นบ่ไปยงเถอะเพิ่นนั่นว่าเลยเบิ่งเพิ่นนั่นว่า76บ่แม่นน่ะ36
ค่ะ เอาบ่โอ
แต่แต่เพิ่นแต่มันก็จังว่าเขาเลยโอ้ยขนาดข้อยผิดใจ
้
เนี่ยคนฟันแม่นแม่หวัด
เลย
เลขต้นกล้วย
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นสามหกประสันพี่น้อง
โอ้ย จังแม่นข้อยรถ
เขาเจ้าไปเบิ่งมื้อเช้าแม่
ข้อยเบิ่งมื้อเช้า
เอาแต่ว่าเสียงกระซิบของแม่กับเขาอยู่เด้พี่น้อง แม่ให้ตัวใดก็แม่
แม่นั่นหกสี่สาม
หกสี่สามตัดเลนมันก็จะได้สามหกเนาะบางคน
อ่ะ FC ท่านใดนะครับที่ติดตาม
เมื่อยหั้นเด้โอ
บางคนก็อาจจะไม่ชอบ้
นะครับ
ยนะ
เนาะแม่เนาะ
นี่ครับ เพราะว่าแยกให้นะครับสองตัวนะครับสำหรับแนวทางของคุณ
แม่น นี่ดินี่ดิแยกแยกแยก
แม่ยง ครับ ตัดให้วินวินสองตัวนะครับ ก็เข้าตรงๆสามหกก็แม่เนาะ
โอ้ยผิดใจ
ผิดใจเสียดาย
แม่ถือกว่านี่ว่าถือกว่ะเห็นจังไดถือกว่า
แสดงว่าซื้อตั้งแต่กับผมสามตัว
เบิ่งแล้วพ่อยายเวทพ่อยายเวท ดู
ฮัลโหลปะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นบ่บัดติ
นี่
สามหกตรงตรง
สามหกหกสาม
โอ้ยผิดใจเลย
ๆตรง
เสียดายพี่น้องคันผู้ใดตัดเลนก็คือหมาเนาะแม่เนาะ
คันตัดลิ้นนั่นมาน
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกแค่หางเดียวได้หกสี่สาม
เขาก็บอกเขาก็เน้นแต่ต้นแล้วร้อยคนร้อยแถวนี่
อื
โอ้ยเขาว่าตาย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 
ม จะเน้นหกสี่บ่ เลยบ่ได้เนาะแม่เนาะ
เริ่มบ่ได้โอ้ยผิดใจ
แต่ว่ามันก็บ่ติแม่ดอก มันเลขมันมาแล้วเลยบ่เอา
แม่นบ่ก็เพิ่นเพิ่นก็ย้ำแต่ต้นก็แม่นผู้เอาเป็นก็คือได้หมดนี่แหละ
แม่นหนูยังเว้าเด้ว่า โอ๊ยแม่คือเลขเก่ามันสิมาหนูยังถามแม่อยู่นะ
เออถามอยู่ข้อยรถ
หนูก็บ่ได้เอาเด้
อ้ามันคือเป็นจั่งซี้ข้อยว่านี่
ค่ะ
มานอนคิดเด็กน้อยออกมาถามเด็กบ้านนี่บ้านคำหมอยตัวนี้ล่ะป้า
อืม อืม
นี่ๆซุมมาขายเห็ดนี่เขาบอก อันได้แต่ตัวนี้แล้วข้อยว่าตัวอื่นเจ้าบ่ได้รู้ตัวอื่นกับอันยังก็ว่ากำได้เฮ็ดเจ็ด
อื ม
เจ็ดหานเออตัวก็บ่บ่มั่นใจปานใดเบิ่งก่อนบ่อยากนำเจ้าถามข้อยอยากได้แต่ตัวนี้
ค่ะ อืมแม่น
เพิ่นก็ซิบใส่แต่ตัวนี้บาดนั้นนอนแล้วบาดนี้เขาเมื่อหมดแล้วบาดมานอนลงแล้วยินแต่เพิ่นว่าจื่อแล้วบ่เพิ่นว่า
หมายความว่าหลังเลขออกบ่
หือ บ่เลขบ่ทันออก
อ๋อ
จื่อแล้วบ่เพิ่นว่า
ก่อนเลขออกหลังที่หนูกลับมานั่น
กลับมาแล้ว
เพิ่นบอกก่อนเลขที่ออกอีก
กินข้าวแล้วเราไปนอนเลยบัดนอนเล่นกันนะ
ค่ะ
พ่อใหญ่เลยว่าเลาะเลาะเล่นกันเด้อลาวว่าลาวไปเลาะเล่นมันมาเงียงใส่หูว่าจื่อแล้วบ่หึคือจั่งเสือบแน่บ่เสือบแน่คือบอกเพิ่นบอกอัน
ค่ะ จื่อแล้วบ่ตัวใดคำว่าจื่อหกสี่สามนี่บ่
จักตัวใดหั้งว่าจื่อแล้วบ่เพิ่นว่า
อืม
เฮ็ดจั่งใดน้ออันนี้คิดว่า
เฮ็ดจั่งใดแหล้วบ่ได้เอาสามหกเนาะพี่น้อง
ผิดใจเอ๊ะแต่บ่เอางวดหน้า
อ่ะแม่โชว์ให้ FC เบิ่งจักหน่อยนะ
ว่า นัดงวดหน้างวดหน้างวดหน้าเอาคักๆเด้องวดหน้า
อ่ะพี่น้องนี่เด้อตัวนี้เด้อนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่า ว่าจะได้ก็แม่ เสียงกระซิบบ่
เสียงกระซิบอันนี้
เพิ่นกระซิบตัวนี้
ตัวนี้หกสี่สามนี่แหละเพิ่นว่า
เสียงกระซิบ ตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวเพิ่นบอกมาเอามาจนนี่แหละโอ้
เว้ามาละศูนย์นี่แม่ว่าบ่ตีแม่ศูนย์ดอกพี่น้อง
ยศูนย์
เพราะว่าอันมันเลขมันออกแล้วมันเลยบ่อยากซื้อเนาะเฮาก็แบบ
แม่น
ถึงสิมักปานใดก็บ่ซื้อเดะเพราะว่าบางคนก็คิดว่ามันออกแล้ว
แม่น
FC เป็นคือกันบ่ลองคอมเมนต์มาดู
แม่น
เจ๊ตังบ่ได้เอาเลย
ข้อยอั่นคิดว่าข้อยนั้นคิดว่าอันเสียงอันซิบๆมันสิตัวเดียวกับอัน
อืม
เพิ่นมาบอกอัน
อืม
ห้า
อืม
สามหกห้าสามหก
ค่ะ
ก็มาว่าคือกันสวนน่ะมันว่าแม่นยาอันปัดบ่แม่นยาก็สิว่าซั้น
อืม อืม ค่ะ
ข้อยว่าตัวเดียวกันน่ะบ่เลขที่นี่ส่วนถามพ่อใหญ่เวทพ่อใหญ่เวทข้อยว่านั่น
อืม
เลขห้าเลขสามนี่โอ้เลขหกเลขสามสิมีเลขสี่บ่มีเด้งวดนี้ข้อยว่า
อืม
เว้ากับเรา
แม่ แม่บอกว่าเลขหยังเกาะสี่บ่มี
สี่บ่มีข้อยว่าบ่มีปัดคือจั่งเขาบอกว่าอั่นหกสี่สามหกสี่สาม
อืม อืมเอาว่าหกสี่สาม
โอ้ยเว้ามานายนาย
น่าจะของบ่ได้ตัดเลน
นายเจ้าของเอ้าๆเพิ่นน่ะสิให้ใหม่เนาะ
ก็รอตัวเนาะพี่น้อง
โลละบาท
ผู้ใดหมานแหน่ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อ
เออ
เพราะว่าก่อนเลขออกเจ๊ตังก็ไปหาแม่อยู่เด้
แม่น
แม่ก็ยังเน้นตัวหกสี่สามคือเก่า
เน้นเน้นแต่ตัวนี้เขาก็เน้นแต่ตัวนี้ว่ะเพิ่นมาว่างั้นหลานว่าถูกอยู่บ่ถูก <laughs> แต่ว่าอันสวนน้ำเรามาถามเราบ่เคยเราบ่เคยไปซื้อ
จ้ะ จ้ะ
เราไปถามข้อยมื้อเช้า
โอ
ว่าให้ซื้อนำแหน่แล้วก็ตามม่อนสวนน้ำผู้ซื้อก็ซื้อข้อยว่า
้ อืม อืม
อันตัวนี้ข้อยก็บอกแต่ตัวเดียวอันนี้แหละ
แสดงว่าเราเบิ่งคลิปเฮาเนาะ
สิแม่น
โอ้
เราบ่เคยไปจักเทื่อ
โอ้เราไปหาแม่เลยติ
ไปเลยซ้ำ
โอ้หกสี่สามหกสี่สามติแม่
หกสี่สามข้อยมั่นใจแต่ตัวนี้ข้อยว่า
อื
โอ้
ม
ย
ตัวเลขที่แม่ยงมั่นใจพี่น้องหกสี่สาม้
โอ ย
หกสี่สามนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาใหม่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 แถว
เอาไหมเอาไหมพี่น้อง
ผู้ใดยังไม่มีโชค
แถว
ตามไม่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเอาใหม่เอาใหม่
ผู้ใดยังไม่มีโชคกับคุณแม่ยงนะครับ เพราะว่า
มื้ออื่นมื้ออื่นน่ะสิออกขายของเด้มื้ออื่น
ครับ
มื้อที่ไปขายข้าวโพดบอก
จ้า หาข้าวโพดขายเลยมื้ออื่น
เอาบอก FC แน่อยู่หม่องใดเขาเจ้าจะได้ไปอุดหนุน
พุ่นแหละอยู่หม้องอยู่หม้องทางอันโน่นอยู่หม้องเก่าแต่ว่าข้อยไปบอกซุมนั้นว่าเจ้าอย่าไปขายเด้อหญ้าหานข้อยข้อยว่า
ของเก่า
ฮะ
เพิ่นไปขายหญ้าอยู่บ้านเพิ่นอยู่บ้านหนองแสงใหญ่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เจ้าคือบ่ไปอนุญาตข้อยแหน่หานข้อยข้อยว่า
โอ
ข้อยไป้หายเพิ่น
ห่านห่านห่านแม่เนาะเพิ่นไปขายหญ้าเพิ่นบ่บอก
เพิ่นไปขายเพิ่นได้เงินดีเงินดีมันได้มื้อละหมื่นพู้น
โอ้
หกมัดร้อยหกมัดร้อย
ค่ะ
อืมครับ
เพิ่นขายอยู่หั้นเต็มรถใหญ่ๆจั่งซี้คราวเดียว
อื
ไปจ้างคนอีกตัด
ม
มันไปซื้อเอาโรงแป้งซื้อเอา
อืมไปซื้อนำเขาเจ้ามา
คนมาขายซื้อมา
อืม
ขาย
ขาย
ครับ
อืม ค่ะขายได้เงินดีเนาะแม่เนาะ
หญ้า โอ้ ย
ค่ะ ตัวนี้ล่ะพี่น้อง
ให้ ไม่ยงฝันไม่เด้อแม่เด้อ
จ้าๆๆโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ให้ FC รอเนาะค่ะ
จ้าๆรอรอรอ
เสียดายเนาะแม่
พิมพ์รอนะคะ
โอ้ยเสียดาย
อุตส่าห์ตัดไปให้อย่างดีนะครับก็เอาสามตัวเลยนะครับ
บ้านอันก็จั่งว่าบ้านคำเม็งออกไปน่ะเขา
ค่ะแม่
เขาไปเห็นหาศูนย์กับอันแม่นหยังก็แม่นหยังก็เพิ่น
เอาอัน
280เนาะ
อ๋อ เป็นหยังคือว่าเห็นจั่งซั้นก็บอกอยู่เดะตอนที่เว้าไป
208 เออก็จั่งว่าแหละ80นั่นเขาเห็น
เพราะว่า
ครับ
เน้นบอก FC ว่าแม่นั่นเสียงกระซิบคือมีตัวเดียวเท่านั้นคือหกสี่สาม
แม่นมีเท่านี้อันเพิ่นว่าเพิ่นบอกข้อยน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อยจนว่าเออ
บ่แม่นยาพร้อมเนาะครับเนาะ
ถึงบ่แม่นยาก็ปานนั้น
ครับ
โอ้ยเว้ามา เบื่อ
เสียดายเนาะแม่เนาะ
เบื่อหญ้า
เอาผู้ใดยังบ่มีโชคกับแม่โยงนะครับ งวดหน้าก็ขอมีโชค
สมบ่เพิ่นบอกข้อยสอนให้เจ้าฟังอยู่นะว่า
อ่า แมน
คันบ่ถูกจะเสียใจลาวว่า
ครับ
งวดหน้ายาย
อืมเพิ่นสิให้เทื่อละหน่อยเทื่อ
บอกล่ะ
หนูก็
เพิ่นสิให้อีก
ละหน่อยอยู่เนาะครับเนาะ
สอนสอนอยู่มื้อนั้นเนาะ
อันนั้นแหละคันว่าถึงจะเสียใจงวดหน้าจังเอาห้อยเอาให้ยังงวดหน้างวดนี้ละหนูว่า
งวดหน้าจังเอาเออสอนกัน
เอางวดนี้แหละหนูว่า แสดงว่าเราเราสิฮู้ว่าเราสิบ่เอาสามหกบ่มันเลขเก่า
เออ จักก็จังว่าโอ้
เนาะพี่น้อง
ยออกมาซะ
ว่าแล้วเนาะหนูว่าคนสิบ่เอาหลายอยู่เดะสามหกหกสาม
แม่นเขาสิเน้นแต่สี่โต้นี่แหละ
เอ้า แม่น
เน้นแต่สามโต้นี่แหละ
แต่ว่าหกสี่เขาอาจสิเอากับสามสี่จั่งซี้นะ
แม่น
หนูคิดว่าว่ะ
แสดงว่าเพิ่นมาบอกแม่นนี่เนาะแม่เนาะ
มันอยู่หักเอาบ่เป็น
ครับ เฮาเอาบ่เป็น
บ่คือกันแล้วกับงวดรถเจ้าตกออกสี่โต้อันนั้นเราให้ซับเอาน่ะเนาะ
ครับ ครับแม่น
อืม
งวดรถเพิ่นตกออกแล้วลาวว่าเห็นแต่ดำๆมานี่ลาวว่าเลขที่อยู่หั่นแหละลาวว่า
อืม ค่ะ
ซับเอาเนาะถูกเลยเถียง
ครับ
แม่น
สี่สองเนาะตอนนั้นเนาะ
เออโอ้ย
อ่ะก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ
อ่ะพี่น้องก็ให้ FC
สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณเม
แม่น
พิมพ์รอเนาะแม่เนาะ
ยงนะครับไก่สู่ต่อไปเด้อครับเด้อ
แม่นแม่นแม่น
ใครที่เข้ามาติดตามก็รอนะคะ
รอรออีกหาเพิ่นอีก เพิ่นบ้าเพิ่นบ่ให้รางวัลจักว่างวดหน้าสิให้บ่
อ่า
ครับเพิ่นมากระซิบบอกคักบอกแน่
โอ้ยนัดบอก
ลูกหลานทางว่ามีโชคเนาะแม่
บ่มีโชคเอาบ่เป็นจังซี้แหละ
ครับ
ให้ FC สุกๆมันมาเด้องวดหน้างวดนี้
แม่น
FC อาจจะพลาด
บ่ได้แล้ว
เพราะว่า FC อาจจะบ่เอา หรือว่าอาจจะบ่ได้เบิ่งหรือเบิ่งแล้วก็บ่มัก
แม่น
ก็เป็นได้นะคะ
มันเลขพ่อใหญ่เวทเราเห็นรถคันเลขเพิ่นก็
อ่ะพิมพ์ อ๋อ
6 42ของเพิ่น
อืมครับ
อืม พญายเวทฟันบ่แม่นเด้อเจ้าสู่ยายยงบ่ได้เด้อ
เราบ่เคยจักเทื่อ
พญายเวท แล้วก็ตื่นๆจักหน่อยเนาะ
เราบ่เคยพันเนาะแต่ไปหน้านั่น
นะคะ อ่า FC พิมพ์รอนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของแม่นะงวดวันที่ 16 นะคะ
พ่อใหญ่อันหาเขาให้ หาเขาให้ยากินเขาว่าบ่บ่บ่ล่ะ
ครับ
เมษายน พศ 2568
ก็รอลุ้นอีกเนาะแม่เนาะวันที่
แม่นๆ